คุณเป็นสายไหนในการรูดบัตรธนาคาร สายแรกชอบมารูดบัตรที่ธนาคารกับเพื่อน ฮะ เพื่อนเหรอ มาเพื่อน โอเคเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาเป็นเพื่อน ผ่านสักที วู้ฮู้ ไปตลาดซื้อของดีกว่า เพื่อนรอด้วย สายที่สองคุณเป็นสายส่งไฟล์ที่ธนาคารแล้วไปรูดบัตรเพิ่งเคยรูดครั้งแรก ดูธนาคารดีกว่า โอเค มี สวัสดีค่ะคุณแบงค์อ้าวสวัสดี คุณแบงค์รีบมารูดบัตรเดี๋ยวนี้เลยค่ะหัวหน้าจะมายึดบริษัทแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวไป โอ้ย แค่นี้หัวหน้าต้องมายึดบริษัทเลยเหรอ มารูดเลยค่ะคุณแบงค์ มันรูดยังไงอะฉันไม่เคยรูดบัตรเลย เดี๋ยวฉันมานะ เอาไงดีล่ะเพิ่งเคยรูดบัตรครั้งแรกรูดบัตรไม่เป็นเลย กระซิบอะไรคะคุณแบงค์ ไม่มีอะไรฉันรูดบัตรเป็นปกติ เครื่องนี้มันต้องใช้ยังไงเนี่ยฉันใช้ไม่เป็น ลองรูดไปประมาณนี้แล้วกัน ปะโถ คุณแบงค์คุณรูดเร็วเกินไปค่ะกับรูดช้าเกินไป งั้นฉันลองรูด ไม่ใช่ค่ะคุณแบงค์ต้องรูดผ่านแบบนี้ค่ะ อ้าว เธอรูดบัตรเป็นไหมเนี่ยก็เป็นอยู่ค่ะฉันแค่หยอก ประมาณนี้ค่ะคุณแบงค์ มันไม่ผ่านน่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ลายมือ ฉันลองอันนี้ดูนะ ปึ๊บ โอ้ มันต้องทำยังไง เฮ้ยหัวหน้ามาหัวหน้ามา เฮ้ยบริษัทนี้นี่มันไม่เอาบัตรมาคืนเราฉันไล่แกออกไม่ เขาจะมายึดบริษัทเราเหรอเนี่ย สายที่สาม จะเป็นสายที่แบบว่า เอ๊ะ นี่มันแปลกๆ อันนี้เขาคืออะไรเหรอครับป๋าป๊าอันนี้เขาเรียกว่าธนาคารลูก ป๋าป๊าผมจะตามป๋าป๊าไป อ้าวผมก็ต้องรูดอะไรเหรอเนี่ยใช่ลูก นี่ลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจะสอน ว้าว เย้รูดบัตรชนะกันทั้งหมู่บ้าน <laughs> สายที่จุดๆคุณเป็นสายคนบ้า ไปกับฉันไหมไปรูดบัตรอะ ไม่อะ สายคนบ้าเขาก็จะมาจัดการเรา ผ่านทางออนไลน์เฟซบุ๊กคำมาจะอะไรหลายอย่างได้เลย แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าสายคนบ้า ถ้าใครไปคุยแบบนี้นะ ไว้เลย เขาเอาไม่อยู่แน่ สายที่6คุณชอบดูรหัสคนอื่น ฉันจะรอคนไปรูดบัตรก่อน Come here ยูมารูดบัตร เอ้าไม่มีใครมารูด ทั่วบ้านปิดไฟ เมื่อไหร่ไฟจะติดเนี่ย จะได้มีคนมาใช้บริการ นี่เอ้า มารูดบัตรนี่ ไม่มีใครมารูดบัตรเอาจริงดิ โอ้ย ไม่มีคนมารูดบัตรร้านฉัน ว่าจะแอบดูซุ่มซุ่มมองมองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าแอบดูรหัสคนอื่น และแล้วฉันก็ตกนรกมาจนได้ แล้วก็มีคนมาประกาศว่าแบงค์ตายแล้วจะทำยังไงดีเจ้าของธนาคารน่ะ สายที่7คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมคุณรู้สึกว่าคุณเดินช้าแต่คนอื่นเขาเดินเร็วไปหมด ฉันจะส่งข้อความหาเขา ว่าเขาอะไม่ยอมรูดบัตรมาที่ร้านฉันเลย สายที่8สายไม่ยอมจะทำอะไรนอกจาก อะไรนี่แหละ <laughs> เฮ้ยเบื่อ ไปรูดบัตรเล่นดีกว่า สายนี้ไม่ใช่สายอะไรหรอกนะ สายลืมเอาบัตรมา อ้าว ลืมเอาบัตรมารูดบัตรไม่ได้อี โอ้โห แต่ยังดีที่ฉันมีเกมให้มันเล่นสนุกสนาน เฮ้ยฉันต้องกลับบ้านไปเอาบัตรอีกแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าถ้าใครชอบแบบนี้แล้วอยากให้มีคุณเป็นสายไหนในการรูดบัตรธนาคาร EP 2 อีกกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงประมาณ กี่ไลค์ดี10 ไลค์แล้วกันนะครับ ถ้าครบ10 ไลค์เดี๋ยวจะมีคุณเป็นสายไหนในการรูดบัตร EP 2 นะครับ เฮ้ยฉันมีอะไรจะบอกคนดู คนดูฟังฉันให้ดีนะ ใครอยากมี Q&A คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย